ครับต่อจาก อี พี ที่แล้วครับพี่น้อง คลิปนี้จะมาแนะนำครับ การเคลียร์ลิง ป่าที่เขามีการฟันตอขุดตอไว้แล้วครับ เป็นอ่าป่าละเมาะที่เขาอาจจะฟันต้นเล็กๆน้อยๆออกไปแล้ว โดยใช้มีดขอครับ จะมาบอก พี่น้องให้ระวังอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าการที่เขาขุด เอ้ยการที่เขาใช้มีดฟันออกไปแล้ว อาจจะมีตอสั้นๆครับ การที่จะเคลียร์ควรลากมาก่อนครับบ่ควร ใส่บูมดีดนะครับ เพราะว่าบาง บางตอที่สั้นๆ ที่ตอแข็งๆเอาใส่บูมดีดฟันลากดันดันไปด้านหน้า กรณีตอที่ยังบ่หลุดครับ มันจะดีดก้อนหินก้อนดินครับ กระเด็นมาด้วยความแรงครับพี่น้องกระแทกกระจก แม้กระทั่งก้อนขนาดกำปั้นก็สามารถกระเด็นขามมาได้ครับ กระเด็นย้อนมาเพราะฉะนั้นการ เจอปลาที่เป็นดีการฟันออกจังซี่ ให้พี่น้องใส่ การลากเข้าหาโตเด้อครับเด้อแล้วค่อยทำการ ดีดเอาครับ หากพอทำอย่างที่เบ้าบนเบ้าอาจมี เหตุการณ์เกิดเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าเคยมีแหละครับ เบ้าบนก็เคยเจอโตครับ แต่มันบ่ถึงกับขั้นแตกเด้อพี่น้อง แต่ ไอ้ถึงขั้นแตกก็มี ยกตัวอย่างครับเนี่ยนะยัง ปลายนี่ครับ พยายามเกาลากมาก่อนครับ บางอันเราเข้าบุ้งครับเพราะว่าต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยมันบังไว้ พยายามลากเขามาก่อน เหมือนถอนขนไก่พี่น้อง จะลากบางเกินไปครับแล้วลากบางเกินไปก็บ่ขาด จิ้มลงไปในดินเรื่องว่าประมาณครับ แล้วก็ลากมา ความสำคัญครับความปลอดภัยต่อตัวรถ เพราะว่าถ้าเกิดเขาบ่ระวังจริงๆไปงานใดก็แตกก็แตกกระจกแตกเรื่อยนะ เชื่อได้เลยว่าเถ่าแก่ คงจะบ่เอาจะไหวแน่นอนครับเพราะว่ากระจกบานหนึ่งบ่แม่น พันสองพันนะพี่น้อง หลักหมื่นนะครับถ้าเป็นรถบานใหญ่ๆอ่ะ ไหนจะค่าติดตั้งอีกครับ เสียเวลาเสียเงินครับ ทุกอย่างควรทำการทำงานด้วยความระมัดระวังครับผม มาดูกันต่อครับการล้มต้นไม้พี่น้องบ่าวอุบลจะทำการล้มต้นไม้ครับ เบิ่งขนาดบุ้งกีกับต้นไม้บ่าวอุบลครับต้นไม้ไว้ไงแล้วเจอบุ้งกีของบ่าวอุบลเข้าไปครับ ดูเล็กดูหน่อยไปเลยครับ ต้นไม้ที่ทับซ้อนกันทั้งที่ถ้าบุ้งกียื่นเข้าไปเอาต้นไม้ได้ ให้เอาไปเอาต้นไม้ก่อนเด้อครับ จากที่เบาบนเบื้องนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนครับน่าจะดันได้ล้มไม่ง่ายครับ ทางดันบ่ได้เขาใส่บุ้งกีจ้วงก่อนเด้อพี่น้อง ป่าไม้ที่ขึ้นน้ำเขาส่วนมากเนี่ยบ่ค่อยแข็งแรงหรอกครับ นอกจากจะเป็นต้นมโหฬารดีๆนะ ถ้าเป็นต้นไม้ลักษณะทรงนี้เขาจะแทงรากบ่เลิกครับ เพราะว่าดินเขาค่อนข้างจะแข็ง พยายามเอาต้นน้อยเขี่ยต้นน้อยออกก่อนครับต้นน้อยที่สามารถเขี่ยออกได้เอาออกก่อนครับ อย่าดันกลางต้นที่เบาบนบอกเลื่อนดันจากโคนนะฝั่งมันติดใกล้ที่ร่มค่อยลูดเมื่อกี้กันไปครับ แล้วก็ขุดเงาครับพี่น้อง ให้รากมันรุดเอาจังดันครับดันจะเอาดันไปทางไหนก็แล้วแต่ครับ เขี่ยต้นไม้หน่อยจังหน่อย ต้นไม้ที่มีเสาครับ เป็นกลุ่มเป็นกองเด้อ อันดันต้นหนึ่งเอ็นแล้วอย่าอย่าเฝ้าเอาลงเลยครับให้มันจองไว้เท่าก่อนให้มันโน้มไว้เท่าก่อนเราค่อยไปเอาต้นข้างๆกันที่มันมีการพันของเถาวัลย์ครับ เป็นการอ่าเป็นตัวซอยซอยโน้มซอยดึงให้เขา ล้มต้นไม้ได้ง่ายครับ อย่าดันกลางพี่น้องต้นไม้นะ ถ้าไม่แข็งนะมันอาจจะไปให้เขาครับ ทำไมพวกแข็งนี่เตรียมตัวรับเลยนะครับหัวหมงแท้มันล้นมาแท้มันหักมาแท้ครับ มันจะหักสวนมาเลยล่ะ หากไม่ ที่มีความแข็งมันสามารถทำได้ครับ การที่จะดันตรงกลางมันสามารถเอ็นได้เลยนะ เพราะฉะนั้น ระวังครับเรื่องความปลอดภัยบ่าวอุบลจะพูดไปเสมอเด้อ การทำงานบนเขาก็ควรคำนึงว่ารถเอียงรถตะแคง ควรขึ้นในทรงลักษณะใดเด้อครับถ้าสั้นก็อย่าขึ้นตรงๆ ตรงๆหมายถึงขึ้นจากตีนเร่งขึ้นเครื่องยอดนะครับ ให้ขึ้นแบบเฉียงๆน้อย เฉียงได้เฉียงเอาครับ เนี่ยพี่น้องเห็นว่า เนี่ยแต่เป็นตอจริงๆแล้วพี่น้องเนี่ยถ้าเขาดันเรามีหินมีเศษนั่นดีดปึ้งใส่ตาเลยนี่ใส่หนาเลยครับจิ้มให้มันออกครับ ไปเอาต้นในก่อนครับนี่บ่าวอุบลมาเอาต้นในก่อน เพราะว่าถ้าเอาลมต้นนอกก่อน มันอาจจะพลาดกันบ่บ่ลมให้เฮาครับ นะเห็นบ่ เอากระดันเนี่ยเขานอนลงจังน้อยครับ ค่อยๆครับ เฮ็ดแห้งเขาอาจจะหักปลายมันอาจจะข้างครับ ขยมขยมไม่ยอดเขาลุดออกจาก ต้นที่เขาไปพาดก่อน แล้วก็ทำการกอเงาออกครับ นะกอเงาออกแล้วครับ ที่เห็นว่ามันต้นน้อยเพราะว่าเมื่อกี้บ่าวบนมันใหญ่นะครับเด้อรถมันแห้งมันใหญ่ครับ บางคนเนี่ยว่าโอ้ต้นติดนึง แม่นอยู่ว่าแต่รถรถบ่าวอุบลนะมุกี้สามสองหกเด้อแค่สามสองหก บอกไงครับ นะ บ่าวอุบลเน้นต้นข้างในก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเอาต้นข้างนอกก่อน มันจะบ่สามารถเอาลงได้ง่ายๆครับ ยิงเขาหลายต้นเขาต้องยิงพยายามเอาข้างในก่อนครับ เพราะว่าถ้าดันพวดเอาต้นนอกเขาไปก่อนเนี่ยเรียบร้อยครับ เผลอๆบ่ลงจากเทือบ่ลงจากต้น เนี่ยครับเพราะว่าดันบ่ไปหรอกลง